แล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว นี่นะ ไวมาก เย้ เย้เย้เย้ สวัสดีครับท๊อฟฟี่ 3.50 บาทครับ
สวัสดีครับ ครับต้องคาราเมลครับผม
วันนี้เราเป็นตัวแทนของกลุ่มศิลปินเพื่อสังคมนะครับที่มาทำบุญกันที่ภูเก็ต
ครับ
วันนี้เราอยู่เกาะพีพี
ครับ
แต่เมื่อวานเนี้ยเราได้ไปเล่นดนตรีเปิดหมวกระดมทุนไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับกองการแพทย์เทศบาลนครภูเก็ต
ครับ ครับผม
วันนี้เราก็เลยได้มาทริปท่องเที่ยวและถือโอกาสนี้ครับจะสร้างปรากฏการณ์อีกสักครั้งหนึ่งจะลองดูซิว่าสิ่งที่เราเคยสร้างปรากฏการณ์ไปแล้วที่นครนายกที่หาดใหญ่และหลาย ๆ ที่วันนี้จะมีปรากฏการณ์นั้นอีกหรือไม่อันนี้เราถ่ายกันตอน 3 ทุ่มกว่าๆ
ใช่ครับ
ที่มาในค่ำคืนนี้ที่ตรงนี้ก็จะมีคุณต้องคาราเมลมีคุณป๋อมคาราเมลวงเพลกาวทั้งวงนะครับผมคุณดิวพัทรพลคุณเอ๊ะจิรากรน้องลาล่าวงลางสะออนน้องๆจากวง
ครับ
Smile Eye
สมัยอายครับ
แก๊งเราจะเห็นกันเยอะแล้วก็มีคนที่ยังไม่เคยเห็นก็มีคุณอัด
ถ้าส่วนใหญ่
Yesterday
ครับ
วันนี้ก็ร่วมสังเกตการณ์กันอยู่ด้วยมีพี่น้องนะฮะที่เป็นผู้ติดตามคณะเราวันนี้น่าจะมีถึง40
<laughs>
คนเดี๋ยวเราจะ
เกือบจะ 4 ทุ่มแล้วครับ
เริ่มทำตามขั้นตอนที่ผมเป็นความเชื่อของผมเนาะก็จะขอเจ้าที่เจ้าทางจุดธูปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่และที่สำคัญที่สุดคือ PP เนี่ยเป็นที่ที่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าเป็นที่ที่โดนสึนามิแบบรุนแรงมาก
ใช่ครับครับผม
เพราะฉะนั้นเราจะทำการอุทิศบุญที่เราทำเมื่อวานนี้ให้กับดวงวิญญาณที่เสียชีวิตที่
ครับ
PP
ครับ
นะครับผมแล้วเราจะถือโอกาสนี้เชิญทูตจากต่างดาวมาอนุโมทนาบุญให้กับเราคุณต้องวันนี้เปอร์เซ็นต์เป็นไงฮะ
ครับ <laughs> ผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสอยู่แล้วนะครับในการทำบุญใหญ่ทุกครั้งเพราะว่าในประสบการณ์ที่เคยไปทำบุญใหญ่หลายๆครั้งกับพี่ๆหรือว่ากับตัวเองก็ตามครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีโอกาสได้พบเห็นอยู่เสมอนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ถ้าเราอุทิศให้เขาแล้วได้เห็นก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราแต่ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเราก็ได้มาร่วมทำบุญด้วยกันครับผม
ครับ ตอนนี้ใกล้เวลาละเดี๋ยวผมทำตามขั้นตอน
พูดไว้เลย <laughs>
ขอบคุณสถานที่นะฮะขอบคุณบูมังกี้ภูเก็ตบูมังกี้พีพี
ครับครับ
ขอบคุณเลิฟอันดามันด้วยนะอยากให้มาเที่ยวภูเก็ตกันเยอะๆครับต้องบอกว่าราคาไม่ว่าจะเป็นที่พักเอ่ยอาหารเอ่ยที่นี่คือลดแทบครึ่งหมดเลยมาเที่ยวกันเยอะๆครับผมนะเดี๋ยวคืนนี้หวังว่าจะโชคดีกันทุกคนครับ
โอ้ ครับ ครับ เรา
เอาละนะฮะตอนนี้มีคนแอบมองเราอยู่บนฟากฟ้านะครับดวงตาดวงนี้ ดวงใหญ่มากนะครับคืนนี้ ถ้าโอกาสดีเราคงจะได้เจอกันนะครับ ปรากฏการณ์เมฆเป็นรูปดวงตานะครับ ใหญ่มาก คือต้องบอกอย่างนี้ฮะวันนี้เป็นวันที่ 14 กันยายนซึ่งมีการค้นพบนะครับเกี่ยวกับดาวศุกร์ที่ว่ามีก๊าซบางอย่างที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตเท่านั้นหรือเกิดจากการที่ถูกสร้างขึ้นเท่านั้นพอดีเป๊ะเลยนะฮะเราก็เลยแบบเฮ้ยมันจะเป็นวันที่โชคดีของพวกเราที่มาเฝ้าสังเกตการณ์หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวติดตามกันดู มีเสียงชัดเจนนะเครื่องบินเนาะ เครื่องบินจะมีเสียงนะครับ เครื่องบินจะมีเสียงชัดเจนนะฮะแล้วก็มีไฟกระพริบชัดเจนนะครับ อันนี้ เครื่องบินชัดเจนครับมีไฟกระพริบ อันนี้คือเครื่องบินลำไหนฮะ
อันนี้คือ ปารีสสิงคโปร์
ปารีสสิงคโปร์เรามีแอปนะฮะเป็นแอปคือเครื่องบินสดนะครับ เช็คเสมอว่าถ้าอยู่บนท้องฟ้าแล้วเราก็จะมองดูว่าเครื่องบินหรืออะไรเราก็เปิดแอปดูเลยนะฮะอันนี้เราไม่โกงนะครับเราไม่โกง
นี่ของจริงครับของจริง
โอเค
อ้าวกลับไปแล้วเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
นี่อย่าจิ้มดิจิ้มเห็น
ลุงโลดเห็นคนแรกนะครับคืนนี้ ดาววิ่ง วิ่งแล้ววิ่งแล้ว นี่นะฮะ นี่ผมถ่ายแล้วครับผมถ่าย ติด ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ใกล้อยู่อันนี้ใกล้อยู่นี่วิ่งชัด วิ่งอยู่วิ่งอยู่กูได้แค่นี้โทรศัพท์กูอะ ไม่หยุดครับยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุด
เฮ้ยพี่อย่าคิดแบบนั้นเว้ย
ไม่ใช่ ไอตอนแรกก็ไม่เชื่อเลย ไอ้เหี้ยเครื่องบินไม่บินเร็วอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ใครเป็นคนเห็นคนแรกครับขอยกมือหน่อยฮะ
ครับ
เป็นไงฮะเห็นคนแรกแล้ว เขามาลักษณะไหนครับ
คือมายิงแฟลชแบบชัดเจนมากเลยครับแล้วก็เลยสะกิดพี่ต้อง พี่ต้องก็เลยหันไปเห็น
ก็เห็นด้วยกันพอดีครับ
ครับแต่เมื่อกี้ก็ตอนที่ยิงแฟลชหลายๆรอบก็เห็นทุกคนเนาะ
หนูเห็นค่ะ
เห็นทุกคนเนาะ เห็นทุกคนเนาะโอเค ไวมาก เย้ เย้เย้เย้
นี่อยู่อยู่อยู่ อยู่ อยู่เนี่ยอยู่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 บาง
เนี่ยบินยาวเลยบินยาวเลยเนี่ย ยาวยาวยาวลำที่5นะครับ ของค่ำคืนนี้ลำที่5ไม่รู้ว่ากล้องผมได้ติดหรือเปล่า iPhone 11 Pro ธรรมดาไม่แม็กนะฮะ
ยังอยู่
เขาบอกจะไปนอนมาลำที่5
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่หานี้ ยิงแฟดครับยิงแฟด นี่อยู่ข้างล่างนะครับนี่อยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่าง
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมยังอยู่ไหม ผมก็ถ่ายไปเรื่อยนะเพราะว่า ศักยภาพของกล้องอาจจะไม่ถึงบนท้องฟ้าแต่กล้องเขาดีแหละ ไม่ได้ว่ากล้องเขาแต่มันไม่ถึงอ่ะมันไกล
ยิงเยอะเกิน
จะยิงสัตว์หลังเมฆนี่ชัดมาก
ไอ้นี่ไม่เกี่ยว
ก็ให้ได้ยินเสียงบรรยากาศของ ผู้ที่ร่วมสังเกตการณ์ยิงแฟลชแล้วยิงแฟลชแล้ว ให้ได้ยินเสียงบรรยากาศของผู้ร่วมสังเกตการณ์นะครับ
ยิงเยอะ ยิงเยอะนะแต่ไม่บินเป็นลำอ่ะ
ยิงแฟลชแบบให้เราเห็นนะ
เดี๋ยวดูว่าจ้องดูดีเผื่อยิงแฟลชให้
ตอนนี้เวลาตี 5นิดๆนะฮะเท่าที่เราสังเกตการมาเนี่ยประมาณเอาชัดๆเลยนะคือ5ลำแต่มียิงแฟลชมีแบบว่าแวบๆมันไม่ได้ยืนยันทั้งหมดเราก็จะไม่นับเราจะเอาที่เห็นทั้งหมดตอนนี้นับได้ประมาณ5ลำก็ใช้วิจารณญาณแล้วฮะว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไรแต่บางทีมันอาจจะไม่เห็นเพราะว่ากล้องเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงเราซูมแล้วพยายามซูมแล้วไปไม่ถึงแต่เราให้ฟังเสียงบรรยากาศแล้วกันว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมันมีความตื่นเต้นมีความเห็นแล้วมันรู้สึกยังไงกันแค่นั้นเองนะฮะเป็นไงฮะเมื่อคืนนี้เจอไหมฮะ
เจอครับ
ลักษณะที่เห็นเป็นยังไงเอ่ยอธิบายให้ฟังหน่อย
ตอนแรกที่แบบดูคลิปที่พวกพี่ๆเขาแชร์เนี่ยผมก็มีความไม่เชื่ออยู่นะแต่พอเห็นเมื่อคืนก็บอกเลยว่ามันไม่ปกติมันเป็นอากาศยานที่ไม่ปกติแน่นอนที่จะมาวิบวับวิบวับมาทำให้ดูอย่างเงี้ยครับเข้าใจ
นี่ครั้งแรกไหมครับ
ครั้งแรกครับผม
เฝ้ารอคอยมานานฮะบอกทุกคนไว้ว่าเฮ้ยขอเห็นสักทีเถอะคือเมาก่อนตลอดนะฮะแล้วครั้งนี้เราก็ได้เห็นมาเรื่อยๆเลยตอนแรกปรับสายตาไม่ได้แต่ตอนหลังมาอะไรวะเนี่ยเข้าใจแล้วครับ
ถ้า
มันคืออะไร
นักข่าวขอสัมภาษณ์ผมจะโยนไปหาคุณเอ๊ะจิรกรนะฮะตอนรอบนี้เป็นรุ่นใหม่ทำงานบ้างนะครับ
<laughs> โอเคครับ
สำหรับตัวผมเลยประสบการณ์ครั้งแรกคือทุกคนเห็นเหมือนกันหมดว่ามันเป็นสิ่งนั้นนะครับมันเป็นคล้ายๆเหมือนแสงแฟลชซึ่งมองจากตรงนั้นคือผมว่ามันใหญ่มากนะเป็นแสงแฟลชสว่างเลยแหละหลังเมฆ2ครั้งปุ๊บปุ๊บแล้วผมก็เลยแบบว่าเรียกดิวมาดูอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยดิวก็เห็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราคิดว่ามันมีจริงนะผมว่านะส่วนตัวผมนะแล้วก็อยากให้ทุกคน เปิดใจอะครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องมาเห็นกับตาแล้วก็ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับผมศึกษาก็ดี